สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในเกม School of Love Plus อยู่ใน EP 4 ครับ
ดอกไม้ในป่าตอนกลางคืนก่อนนะครับ
แต่ก่อนอื่นขอนอนก่อนนะครับ
ดอกไม้อยู่ไหนนะหาก่อนดิอ้าวไม่มีสักดอกโอ้โห สามหา มีดอกไม้พิเศษอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้างั้นต้องมานอนจริงๆแล้ว เช้าเราก็ต้องไปเรียนครับโรงเรียนของเรานะอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็วิ่งทุกซนทุกเราชอบคนชอบไม่เข้าไปโรงเรียน นะครับดูที่ว่ามีใครบ้างมีเฮซ่าอยู่ที่สนามบาส เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาครับท่านผู้ชม ไปหาเลยป่ะ ต้องจีบเธอเพื่อชมรมขับเราด้วย เราก็เลยต้องไปหา มาหาแล้ว อาจจะพูดไม่ค่อยดูเรื่องนะครับผมไม่ค่อยสบายครับจังหวะนี้ ก็ดูทนดูไปก่อนแล้วกัน
หวัดดีเทเรซาเป็นไงบ้าง
ดี
มันเหนื่อยขนาดนั้นเลยหรือเทเรซา
ก็ไม่ฉันนะทำไมหรือ
แค่สงสัย
นายอยากลองดูไหม แน่นอน เอาละต่อยเลย ให้ตายเถอะนายทำได้ยังไงเนี่ยมันบ้ามากเลย ขอโทษครับ ผมจะตามจีบเธอไปเรื่อยๆนะครับผม เจอเธอแล้วเธออยู่ที่ห้องสมุดเราต้องไปหาเธอเพื่อคุยกับเธอต่อ เฮ้หัวหน้าห้อง คุณไม่รู้เลยไงว่าที่นี่ต้องเงียบๆทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันดีใจที่คุณอยู่ที่นี่ นายเห็นหนังสือเหล่านี้ไหม นายช่วยยกพามันไปที่โต๊ะลงทะเบียนให้หน่อย เฮ้รีวายรอเดี๋ยว คุยอะไร โอ้ฉันดีใจนะที่คุณยังอยู่ที่นี่ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ ใช่แล้ว แม่ฉันบอกให้เชิญคุณไปที่บ้าน เพราะจะมีของบางอย่างที่จะฝากให้คุณไปให้ฮานะ ไปกันเลย ไปกันเลย เธอจำได้ไหมเลวี่ฉันตอนเด็กเป็นคนขี้อายมาก และไม่มีใครมาเล่นกับฉัน แล้วเธอก็มาถามฉันว่าอยากเล่นกันไหม ช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก แน่นอนฉันอยากเล่นกับเธอเพราะเธอเป็นเพื่อนฉัน ฉันดีใจมากที่มีเพื่อนแบบนาย แม่คะ เราถึงบ้านแล้วค่ะ ดูสิว่าใครมาที่นี่ ยินดีต้อนรับสุดหล่อ เป็นอย่างไรมั่งสบายดีไหม ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ ขอบคุณนะที่รัก ฉันเตรียมของบางอย่างให้กับคุณและให้คุณเอากลับบ้านไปด้วย ฉันดีใจนะที่ได้เจอคุณ คุณหล่อขึ้นทุกวันเลยนะ ขอบคุณนะครับที่ชม ทางโรงเรียนเป็นยังไงบ้าง ฉันได้ยินมาว่าคุณกับแองเจลิก้าอยู่คนละชมรมกัน แล้วโชคดี ฉันอยากให้เธออยู่กับเราด้วย ลองพูดแบบนั้นกับเธอสิ เธอโกรธมากที่ไม่ได้อยู่ชมรมเดียวกับคุณ เธอโมโหมาก ฉันว่าเธออาจจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ คุณแม่คะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่พลาดกับหนุ่มหล่อแบบนี้แน่นอน คุณแม่คะ ทำให้หนูอับอายนะ ครูช่วยหน่อย ช่วยไปเอาหนังสือที่แม่ซื้อให้ฮันน่ามาให้แม่หน่อย โอเค ฉันอยากให้คุณทานข้าวที่นี่ แต่ว่าฮานะจะเป็นกังวล เอาไว้คราวหน้าค่อยมาทานนะ โอเคไหม แน่นอนครับเอมม่า ด้วยความยินดีครับ ฉันมันโง่จริงๆเลย อุ๊ยทำล้มตก นั่นเธอกำลังทำอะไรอยู่นะ อุ๊ยหาไม่เจอเลยอยู่ไหนนะ เธอกำลังแกล้งฉันอยู่ อ้าวนี่เจอแล้ว นี่ค่ะคุณแม่ นี่คือนิตยสารที่คุณแม่ต้องการ โอเคลูกรักมอบให้รีวายได้เลย ให้รีวายเอาไปได้เลย เอาไว้เจอกันนะรูปหล่อ แล้วเจอกันนะรีวาย โอเคครับ ได้เลยครับ เรามาถึงเราก็จะไปป่ากันนะครับ ไปเก็บดอกไม้กันนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามีดอกไม้อยู่หรือเปล่า แต่มันก็น่าจะมีเนี่ย มันไม่มีเลย โอ้โหเซ็งเป็ด โห เมื่อกี้แม่เพื่อนมาอ้อยพวกเราครับเมื่อกี้ โอ้ยทำแบบทำแก้เขาตก โอ้โหไม่เนียนไม่เนียนเลย สุดยอดมาก ไม่เนียนเลย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมเล่นวันละตอนครับดูคลิปละตอนนั่นเอง วันละตอนคลิปละตอนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย